ตอนนี้ไตรกลีเซอไรด์มันขึ้นเยอะเลย200กว่า
ความเคารพ <laughs> ขนมปังชั้นดีแต่ฟาร์มเฮาส์เย้ฟาร์มเฮาส์ วางมันลง หอมแดง แล้วก็ที่โกนหนวดครีมโกนหนวดนั่นแหละ ส้ม อร่อย แล้วก็อะไรไม่รู้เหี้ยอะไรไม่รู้แล้วก็ พริกไทยแล้วก็ขนมของกูครีม เยี่ยม หั่นหอมแดงยอออกหั่น ไอ้มันเซ อร่อย ต่อ ใส่ลงไปหมดใส่ผักชี โรยเยี่ยมใส่ครีมโกนหนวด เยี่ยมใส่ครีมโกนหนวดเข้าไป แล้วก็ใส่มันลงไป โอ้มันขี้เยี่ยม แล้วใส่ส้ม ให้มันเหลือน้ำเสียดาย ขนม ยามว่าง อย่าฮ่าอร่อยโอ้ยอยากกินด้วยไหม เยี่ยม อยากกินด้วยไหม อร่อยอะไรอย่าลืมขนมนะตอนทุกที ใส่บด ย่อยอร่อยใส่พริกไทย เยี่ยมใส่พริกไทยเลยก็เป็ดอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ครีมที่บดกับโต๊ะ แล้วก็ใส่ขนมปังเอาครีมเอาเป็นแผ่นทาลงบนขนมปัง ทาเข้าไปทาแล้วม้วน กินแดก รสชาติมันขี้เยี่ยม แล้วก็ทา ม้วนทาม้วน กินกับนม นมหมดอายุดีว่า แดก รสชาติเหมือนคิดตีน อร่อย